อ๋อพี่น้องสร้างแก้วกำลังตอกกันยังได้นี่เนาะ ตอกยังนี่สร้างแก้ว
ตกลักลักไว้ถึงเงินถึงเงิน
ตอกลักเครื่องเฮือน
โดย
เขาต้องตอกไปสิบ่
โดย
มุมได้ของมันนี่สร้างแก้ว
ฮะ
อันนี้มุมได้ของมันนี่
เสาเจ๋
เสาเจ เสาเจเนาะ เฮ็ดไปสิเนาะเครื่องเฮือนเนาะสร้างแก้ว อืม บ่ได้แทกบ่นี่นะกะเอา
มันก็ได้อยู่
ผู้สร้างน่ะก็ยังตอกต้องตั้ง สร้างแก้วกำลังสิเคิงเฮือนเพิ่นว่าพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเบิ่งนำกันว่าสร้างแก้วเฮ็ดจังได๋เคิงเฮือนเนาะ เกิดมาก็สิเห็นคือกันเคิงเฮือนเฮ็ดจังได
ว่าต้นหมักอันนั้นบ่ น่าจะแม่
โอ้เสียดายเด้
เราเราจะเอาไปปลูกเรา
เออ ต้นบักใหญ่เพิ่นปลูกไว้ตรงนี้
เออ
สบายดีเด้อช่างแก้ว
โอ้สบายดี
เฮ็ดหยังช่างแก้ว
รักเงิน
ถึงถึงคุ้มด้วยจังใดเนาะสาวหลายเอิ้น
เคิงเฮือนมันเคิงคุ้มเนาะสร้างแก้ว นางหลายเพิ่นว่าเคิงเฮือนเคิงคุ้มเพิ่นว่าข้อยก็หาก็ได้ยินแต่เกิดเคิงคุ้ม
ถึงกลุ่ม ถึงเดือน โอ้เป็นคุ้มเลยเนาะ
อืม โยบซะก่อนเนาะสังแก้วโยบนำบ่
กะ
กะกะหยังอะน่ะ
เสาเสาบนเสาอยู่
กะหม่องเสาอยู่จักเม็ดหาจักเม็ดนี่
หก
หกเมตร
หกเมตร
หกคูณเท่าใดหกหกคูณเท่าใดก็
หกคูณเก้า
หกคูณเก้าเนาะพี่น้อง คันบ้านเฮากับประเทศไทยเฮ็ดเฮือนนี่คือกันบ่สังแก้วเฮ็ดไปสิบ่
ก็มันอาจจะคือกันบ่
อยู่ไทยกับเคิงคือกันบ่
เคิงเคิงคือกัน
โอ้ ต้องเคิงคือกันสังแก้ว โอ้เบิ่งก่อนสะกึมก็เคยเห็นค่ะก็เคยเห็นพี่น้องที่เห็นเรือนต้องเคิงกัน อืม
มื้อนี้ก็สิได้แต่คุมเนาะช่างแก้ว
ได้ได้คุ้มเลย น่าจะเป็นวันวันเสาร์เลยเกียรติยอ
อ๋อวันเสาร์นี้แม่นสิขึ้นเสาเรือน
เป็นเครือข่ายวันเสาร์
การนั่นหนึ่งเพราะว่า ทั้งทั้งทุกเป็นกับข้าวเวียก
อ๋อ
ข้าวเวียกมือวัน มือมืออื่นเป็นข้าวเวียกเนี่ยมือวันเสาร์เป็นละ ข้าวเบิ่งนำมานะ
เออต้องถามมาเบิ่งตอนตอนสิย่อเสาก็ต้องมาเบิ่งนำกันอีกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
แต่ว่าทางช่างแก้วเองก็มีงานบ่ได้เฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวมีก็เลยเห็นงานอื่นถ่าก็ได้
อืมบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเพิ่นมีหลายเวียกหลายงาน
เออสลับสับเปลี่ยนกันเฮ็ดนั่นแหละ ช่างแก้วสายบุญ
ทางนอกเพิ่นก็ตัดกกไผ่เนาะ
เหมาบ่เลยบ่ช่างแก้วเฮ็ดเรือนนี่
เนี่ย
หลังเท่าใดเพิ่นจ้างเจ้าน่ะ
จากเราราคาสามหมื่นปลายหลัง
สามหมื่นปลายโอ
แล้วทุกอย่างเนาะเป็นทุกอยู่
้
จากบนของมีแต่แต่สาบมึงราคาเนี่ย
สาบกับมุงหลังคา
โดย
อ๋อ
ราคาย่อมเยาอีหลีแล้วเนาะ
โดย
เฉพาะจังบ่ค่อยว่างช่างแก้วนี่เพราะว่าราคาเราแบบว่าเฮ็ดกันเองเนาะพี่น้อง แสดงว่าคันไผอยากเฮ็ดเรือนนี่ต้องจองโตไว้ช่างแก้ว ราคาราคาแบบราคาสายบุญแน่เราเฮ็ด แทกแล้วก็ขุด แทกแทกคืบไปแล้วก็ตอกพี่น้อง ตอกหลักใส่ เพิ่นสิเคิงเรือนเพิ่นว่า พู้นทางทางอัน น้องน้องน้องถ้วยทองก็ บักกกไม้
แต่ว่าถ้าเอาไว้ก็สิไว้ข้างนี้เนาะเพราะว่ามันมันมันโป่งมาฝั่ง
เรือนน้องนุ่นเนาะพี่น้องหลังจากที่เรามาถ่ายปีหนึ่งผ่านไปป๊า สมหวังเนาะเกือบปีหนึ่งได้นี่บ่แม่นปีหนึ่งเนาะช่วงยามฝนเข้ามาช่วงยามดำนาพี่น้องเอ้ยความฝันน้องนุ่นกับไอ้กีฬาก็เป็นจริงเนาะพี่น้องบุญวาสนาเนาะเพิ่นสร้างมาร่วมกันก็ได้มาช่วยครอบครัวน้องนุ่นครอบครัวไอ้กีฬานำกันกับพ่อกับลูกเพิ่นนั่นแหละบุญเพิ่นเนาะสร้างมานำกันกับคุณเจนสิแม่นเพิ่นว้าโธ่เหมาเฮ็ดผู้เดียวเลยคุณเจนเพิ่นบ่แคร์ไผเบิดรับสร้างผู้เดียวอีกเพิ่นใจบุญน่ะลีหลอโอ้ยคนเฮาเพิ่นสิหาได้คนฮักสงสารเพิ่นมันยากเด้อืมขุดก้นไม้เนาะโพู้นไม้ลำบักใหญ่หนึ่งน้องดาวน้องกวงทองน้องกรรมกรสร้างแก้วเฮ็ดเวียกแล้วผู้ผู้ป๊องัดขึ้นอ้าวป๊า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 โตสงสัยเพิ่นสิเอานี่ไปเฮ็ดถ่าน ระวังเด้อระวังเด้อเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะมีแต่คนขยันขยันพี่น้องเฮ็ดเวียกเก่งดีกกไม้กกมันไงนี่ข้าวเดียวก็เฮ็ด
ลงไวเนาะ
เออเรียบร้อยเขาเฮ็ดเหลือแต่ตอบาดทีมงานสร้างแก้วนี่สุดยอดลมแห้งอีหลีแล้วเนาะสร้างแก้วมัน
เก่งเก่งเนาะ
อืมน้องอีสังบ่เสื้อขาวนั่นพู้นใส่ขวานสับพี่น้องโอ้ทีมกำจัดวัชพืชไปแล้วพู้นหึไปถิ่มหลังบ้านเนาะพี่น้องอืมลมแห้งแบบมันเป็นตามาเด้อเนาะพี่น้องเนาะโพดโพอีหลีรอน
ลำบากเลยอยู่บนจำลง
อืม ลำบากบ่สร้างแก้ว
ลำบากเรื่องที่โคราคาแห่งแห่งก็ยากพวกโคราคาแห่งยากนะ
เสี่ยงเนาะ
รอโคราคาแห่งยากนั่นเลย
อืมแม่นแม่นแม่น
พวกคนหลังคากินนี่ลมบึ้นบึ้นได้กิน สับเข้าไปพี่น้อง สับเข้าไปตอไม้ให้มันหลุดมาแล้วน้องสองคนที่เฮ็ดเวียกเก่งๆ ช่างแก้วก็แน่เอง เด็กน้อยนะกันลูกขนาดเนาะพี่น้องผู้แบกต่อไม้บักใหญ่เฮ็ดผู้ เดี๋ยวแบกนักเลยเด้อลูกเอ้ยย่านแอวหักเด้อ
เบาซองเลยพี่น้อง
ระวังเด้อน้องกล้วยทองกวงทองน้องกล้วยทอง มีแต่ว่ากวงทองอยู่เรื่อย ช่างแก้วแล้วก็เอาไม้ให้เป็นประโยชน์เอามาตอกกกลักบาดเฮ็ด อันนี้เคลียร์พื้นที่เนาะพี่น้อง ให้กำลังใจทีมงานช่างแก้ว เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ขุดก้นต่อเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็เคลียร์พื้นที่เอาต้นไม้ไปถิ่มพี่น้องเอ้ย มาติดตามรอรับชมรับชมรุ่นไปนำกันเนาะพี่น้องเฮือนน้องนุ่นสิงามสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ จากทีมงานฝีมือช่างแก้วเนาะพี่น้องช่างแก้วสายบุญเราก็ได้ สั่งบ้านสั่งเฮือนเอาราคาย่อมเยาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมารอติดตามจากมื้อนี้จนฮอดแล้ว เสร็จสิ้นสวยงามสำใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิมารอรับชมติดตามนำกันทุกมื้อทุกมื้อเนาะให้กำลังใจช่างแก้วแล้วก็ทีมงาน ตู้ซิดพร้อมเนาะสาวกึ่มกะมาถ่ายงานตู้ซิดโซนนี่บ่มีหม่องไปพี่น้องเอ้ยกะถ่ายไปเรื่อยแหละ เมื่อได้เมื่อยก็พักคือเอ้ยฮักเขาว่าแหละเมื่อได้ท้อเมื่อได้เมื่อยก็พักผ่อน หายเมื่อยแล้วก็ไปต่อเนาะพี่น้องเขายังเออบางครั้งเขาเมื่อยเขาท้อพี่น้องเอ้ย เขาก็ยังมีกินกว่าคนอื่นได้พี่น้องคนอื่นที่เขาบ่มีกว่าเฮานี่คือแบบว่า เขาขัดแรงเก่งขัดหมอนี่คือเขาไปเห็นคนอื่นที่ถูกกว่าเฮาเฮาก็ มีกำลังใจสู้ต่อเนาะพี่น้องเนาะค่ะเด้ น้องน้องสองคนน้องยังคือไม่เก่งเสื้อเขียวสบายดีน้องล่ะ ซื้อหยังซื้อเสื้อเขียวๆนี่ ฮะ จอยอายุเท่าไหร่น้องจอย สิบสี่ปี บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ลูก
จบ <laughs> เรียนถึงพอจะฮอด บ่สามบ่สี่บ่มีทุนเรียนน่ะนะ
โอ้ปสามปสี่บ่มีทุนเรียนแล้วก็มาเฮ็ดเวียกบัดนี้
โดย
พี่น้องสร้างแก้วบ่
ก็คนบ้านเดียวล่ะ
คนบ้านเดียวจะเอามาเฮ็ดเวียดนาม
โดย
โอ้สมาจบแท้ อืม
พ่อแม่ก็ทุกข์
พ่อแม่ทุกข์ยาก
พ่อ พ่อแม่ก็ทุกข์แหล้ว
โอ้
เลยเจอขันหมดว่าง่าย
เออเขาคันแรงแก้ขัดหม้อ
โดย
อืม
มันไม่ใช่ทุกข์เรียนเรียนแบบ
อืม สร้างแก้วแล้วก็สิได้บุญอยู่ดอกฮะอันเอามาเฮ็ดเวียกช่วยเหลือเนาะ มีแต่คนแบบ ทุกข์ยากเพิ่นว่าเขาขัดแรงแก้ขัดหม้อเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อืม มื้อนี้น้องนาวินมาคุมงานเองบ่มื้อนี้ <laughs> น้องนาวิน มายืนสั่งแก้วคุมงานเพิ่น มีการตักน้ำให้กันกินเนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกเมื่อยตักน้ำให้หัวหน้ากินเพิ่น ล้างมือให้พร้อม <laughs> ขุดต่อบัดนี้ <laughs> โอ้ใส่ขวานนี่เป็นเลยเนาะน้องเพิ่นคือสิแบบชำนาญในการแบบเข้าป่าหากินเนาะพี่น้อง สาวกึมนี่ใส่บ่ได้เป็นในอันควรผ้านี่ยอมโลดบ่ได้เคยสู้จับมันนะว่าง่ายซะเฮา ใช้แม่ค้าเนาะ ใช้แม่ค้าปากตลาดสิว่าบ่ค่อยเป็นดอกจับผ้าจับมีดนี่เออ เขาว่าให้ล้างถ้วยก็เฮ็ดถ้วยแตกว่าซั่นซะเออ โพดโพได้สาวกึมก็ได้ คนเฮามันก็ถนัดต่างกันเนาะพี่น้องผู้ละคนถนัดค้าขายหาเงินผู้ละคนถนัดเป็นแม่เฮือนแม่ซ่านก็ว่าแม่นเนาะ น้องๆเพิ่นเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมารอลุ้นรอชมนำกันว่าเฮือนน้องนุ่นสวยงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวกึ่มใจสว่างพี่น้องเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเราจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะขอขอบใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมารับชมมาติดตาม ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวย ผู้ใดอยากช่วยเหลือคนทุกข์คนยากหรืออยากใช้เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้เป็นสะพานบุญก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อ สาวกึมก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะสุดกำลังของตัวเองคือเอื้อยฮักสาวกึมสอนตลอดแหละ ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นใช้เฮามาเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันดีที่สุดให้เพิ่นประทับใจภูมิใจ ถ้าเฮาบ่ว่างก็บอกว่าเฮาบ่ว่างเฮาบ่มีเวลาก็บอกว่าเฮาบ่มีเวลาเฮาบ่จำเป็นต้อง เอารับเงินเพิ่นมาแล้วแล้วก็ ช้าเสียเวลาเป็นทิศเป็นเดือนบ่ได้เนาะเพราะว่าบางคนเพิ่นก็จำเป็นอยากใช้เงินใช้คำเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะอึดข้าวอยากปลาเฮาก็ต้องไปมอบเงินให้เพิ่นทันทีเนาะแล้วก็เอื้อยฮักก็สอนสาวกึมตลอดว่าบ่ให้ลืมโตเนาะเฮาสิ มาจากไสก็ตามเนาะพี่น้อง เฮาก็ยึดคำสอนของ เอฟ ซี หรือว่าของผู้ใหญ่ใจดีของเอื้อยฮัก มาเป็นอ่า เขาเอิ้นว่ามาเป็น จั่งใดเนาะ มาเป็นข้อคิดว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สาวกึมก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสาวกึมก็สิได้กล่าวคำว่า สบายดีสบายดี